เอาละนี่กูได้ เป็นไงพี่วันนี้
ครับก็รอองค์ประชุมอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จริงๆถ้านับแค่สสนี่เกินครึ่งไปเยอะแล้วนะครับ นึกว่าน่าจะกลับมาประชุมสสได้
อืม
แต่ว่าถ้าประชุมร่วมในสวขาดเยอะครับ ทราบว่าราว80 ท่าน ท่านก็คงมีภารกิจพร้อม ๆ กันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่กล้าไปก้าวล่วงนะครับ เพราะว่าผมอยู่พรรคก้าวไกลไม่ใช่พรรคก้าวล่วงนะครับ
เออ เออ
แต่ว่าก็เกือบครบแล้วครับเหลือ20 ท่านก็คิดว่าน่าจะเปิดได้นะครับเราก็จะได้เดินหน้ารัฐธรรมนูญ
อ๋ออีก20 คนนะ
ส
ว่าจะเอาอย่างไรกัน
วขาดไปแค่200คนเองครับขาดนิดเดียว
200 คนจาก250 มา
ใช่ มา44ครับ
44ใช่ไหม เออ
ไม่ก้าวล่วงใช่ไหม
นี่ครับก็ มาประชุมแล้วก็โล่งมากครับทุกคน วังเวงครับเขาอาจจะไปตรวจความดันเบาหวานด้วยกันสวเขาไม่อยู่ นะวันนี้ก็เรื่องอะไรพี่พิจารณาเรื่องอะไร
เรื่องรัฐธรรมนูญครับก็คือ
เออเดี๋ยวผม เปรียบไปกล้องนั้นดีกว่าทำไงวะ อ๋อ อ่ะ
ครับวันนี้เป็นเรื่องของการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญนะครับแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 272 ก็คือตัดอำนาจสวในการที่จะมาโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งเป็นหลักการที่ชอบธรรมที่ให้อำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกผู้นำประเทศเป็นการบิดเบือน ก็เรียกว่าบิดเบือนอำนาจจากประชาชนนะครับ 250 มาบวกมาโหวตกับสสซึ่งคนหนึ่งนะครับซึ่งตั้งมาโดยคสช.มาโหวตเนี่ยมันไม่ชอบก็จะแก้แต่วันนี้เรื่องแปลกนะครับ
เออ ใช่ เขาเลยไม่มาเลย
วันนี้เรื่องแปลกนะครับดูจากตอนนี้เวลาตอนนี้นะครับตอนนี้ก็เวลา 10:59 นะประชุม 9 โมงนะครับเลยมาเกือบ
นัดประชุม9 โมง
2 ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้มีสมาชิกที่มาลงรายชื่อประชุมทั้งหมด665ทั้งหมด665 คน สมาชิกวุฒิสภาซึ่งมี250นะครับมาแค่44นะครับสสเนี่ยมาลงชื่อแล้ว270คนซึ่งสสมาเกินกึ่งหนึ่งนะครับมาครบพร้อมที่จะแก้ไขตรงนี้เป็นไปแต่ทำไมสวไม่มา
อืม อืม
มันเรื่องที่แปลกมากเลยครับ
กลัวโดนด่าไงคล้ายๆประยุทธ์อาจจะแบบ ฮะยุบหนี152หรือเปล่ากลัวโดนด่าไงด่าฟรีใช่ไหมเนี่ยเขาก็รู้ว่าเขาอาจจะโดนด่าใช่ไหม
มีเมื่อวานท่านประธานก็พูดทำนองนี้ว่ากลัวจะถูกต่อว่าจากสสแต่ว่าในหลักการก็ไม่ชอบธรรมที่สวจะมาโหวตนายกอยู่แล้วนะครับซึ่งควรจะเข้ามาแล้วฟังกันแล้วก็ทำแต่ว่าตอนนี้ไม่มาครับมาแค่
อืม เออ
44 คนจาก 250 ไม่ฟังกันแล้วก็หน้าที่ของสวคือ
ไม่ฟังฉัน นี่ดูไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะเป็นสวฝั่งนู้น
ทำไมถึ งต้อง มาไม่พิจารณาในเรื่องที่ตัวเองเนี่ยเสียหาย
เสียอำนาจเสียหายเออ
เสียอำนาจสืบทอดอำนาจนายกทำไมถึงต้องอย่างนี้ด้วยล่ะครับ
มันก็ธรรมดาเนาะ
ธรรมดาถึงไม่ได้
นี่แหละคือระบบมันไม่ดีไงเราเลยต้องแก้นะครับ
การเมืองดีไหมการเมืองดี
ปากท้องดีมีอนาคตครับก้าวไกลครับ
ใช่การเมืองตอนนี้ไม่ดีใช่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่ดีเลยครับ นะ
โอเคครับ
นี่ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณ
นี่ทักท่านจิรายุมั้ง
สุทัศน์นะคุณสุทัศน์ด้วยนะครับ โอ้คุณสไปเควสผมไม่ได้ไลฟ์นานเลย อันนี้คือพี่ยุเป็นไงพี่
ตอนนี้มีปัญหาเพราะว่าสวเขาแจ้งลา 80 คน เลยเอาจริงไอ้เรื่องจริงที่ถามแล้วเลยไม่แน่ใจว่าลาเนี่ยลาไปตรวจสุขภาพหรือเปล่า
จริงเหรอ โอ้ ประจำปี
ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรยังไงกันแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละครับกอดรัดฟัดเหวี่ยงรัฐธรรมนูญ
อ่า อ่า
ที่มาจากร่างของคสช.ตั้งแต่สมัยปี
อ่า
60 อย่างหลีกเลี่ยงในการปฏิเสธหาได้ไหม
อืม
ลงชื่อ 44 คนมีสว 250 คน
อืม 80คนเข้าเครื่อง MRI หรือทำคีโมอยู่
อาจจะเป็นไปได้แล้วก็อย่างที่บอกแหละครับเมื่อวานนี้ก็เป็นลิเกลงใหญ่แหมบอกว่าวันนี้จะเป็นองค์ประชุมจะทำให้การขับเคลื่อนรัฐธรรมนูญเดินหน้าได้แก้ไขที่มาของนายกได้โยลมเสีย
เป็นไปได้ อืม โอ้ได้ออกข่าวแน่นอนเลยช็อตเนี่ย <laughs> มีโยน มีโยนเลยนี้ด้วยนะสุดยอดเลย โอ้นะ ก็โอ้โหสุดยอดครับก็โอ้โหคุณสไปเควสบอกว่าให้สวลาออก ลำบากเลยนี่ก็จริงๆเราเดี๋ยวกดผิด นี่ก็หัวหน้าทีมก็มานะครับพี่ อาจารย์สุรวาทพี่แมวนะครับก็อยู่มาตั้งแต่กี่โมงพี่แมว
ได้90900มาตั้งแต่สวมา30คนอ่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้ก็30คนอยู่นั่งรอมา
ป่าตอนนี้ 44คนเพิ่งมาเพิ่มอีกคนนึง
ก็คือวันนี้สวไม่มาเลยลา80คนนะครับ
7:59 ผมมา
อ่า
เรามาถึงผมมาถึง7:59
โอ้อาจารย์สุรวาท7:59เลยเหรอ
แล้วก็
อืมเอา
มี
พี่
แทนมา
พี่เก้งครับพี่เก้ง วันนี้ยังไงครับพี่รอนานมาก
วันนี้ อยากถามทางสภา แล้วก็ทุกคนที่เกี่ยวข้องฝาก แจ้งพี่น้องประชาชนด้วยครับสภาของเรามาถึงวันนี้ได้อย่างไร
อ่า อ่า
ดูนะครับ แล้วก็ช่วย
ไม่ทำหน้าที่นะ
ครับผมคนหลังเขาฮะแต่วันนี้ผมมาอยู่ในตัวเมือง ผมไม่ได้อยู่หลังเขาเหมือนคนอื่นเขาแน่
อ่า อ่าพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบโอ้โหเนี่ยพี่เจี๊ยบมาแล้วนะครับ
อะไรคะ
คุณอภิปราย
ทุกคนทุกคน
ไลฟ์อยู่เหรอ
ครับคุณอภิปราย
อ๋อเนี่ยที่จริงพี่เจี๊ยบต้องอภิปรายด้วยใช่ไหม
โอ้พี่เจี๊ยบ
ใช่ทำโพยหายไปแล้วอ่ะกำลังหาอยู่เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วคิดว่าจะได้อภิปรายไงแล้วก็เลื่อนมาวันนี้
อ๋อหาโพย อ๋อ อ๋อ
เลยลืม
แต่อาจจะไม่ได้แล้วนะ
14คน
โอ้ยุบเหอะถ้ายุบไปเนี่ยยุบได้ครับแต่อันนี้มันสวมันไม่มาครับ
เหลือ14 คน
คุณพี่ก้องนะครับสวไม่มา ที่ตอนนี้พิธีก็เพลินเลยกดไมค์ด่าสวชิวๆนะทุกคน ที่ไม่มานี้นอนให้น้ำเกลืออยู่ในโรงพยาบาลหรือเปล่าคะก็
เหลืออีก13 คน
ไม่แน่ใจครับหวังว่าอะไรนะหวังว่าไม่ใช่แล้วกันนะเราอย่าไป
เหลืออีก13 คน 13คน
เจ็บป่วยเนี่ยไม่เข้าใครออกใครนะครับเพราะว่าคือไม่มีประโยชน์ครับถ้าเขาตายถ้าสว ท่าน เสียชีวิตเนี่ยก็
ตัดอำนาจเขาจะ
มี list เลื่อนขึ้นมาใหม่อยู่ดีนะครับ
ไม่มันเปิดได้ไงมัน 13 คนเนี่ยเปิดได้
คือมันไม่ใช่อยู่ที่คนแล้วครับมันอยู่ที่ระบบแล้วแหละครับ
แล้วโหวต นี้เขาก็ต้องเสียงเขาแหละ
โหวตไม่ได้ มันก็ปิดเลย
คือทุกคนก็ผมว่าก็เชื่อว่าหวังดีกับประเทศบ้างนะ
คือถ้า องค์มันครบ 14ถ้า 14เขาอยู่เขาไม่ชักเลยนะ
โอ้เขาบอกว่า พี่ทิมคุณควอนตัมไทม์บอกว่าอันยองครับ
โหวตได้
เมื่อโหวตแล้วเนี่ยต้องการเสียงเขาเท่าไหร่
พี่ทิมอ๋อฮะ
ไม่
อ๋อ
กึ่งหนึ่งก็พอ
พูดภาษาญี่ปุ่นหน่อย
ใช่ คือเกิน
감사합니다.
ไม่เกินกึ่งหนึ่ง
ภาษาญี่ปุ่นหน่อยครับ
คือมันต้อง ตอนโหวตต้ององค์
ภาษาญี่ปุ่น
ครบ
こんにちは、ピタです。
องค์ครบก็จะโหวตชนะได้หมดคือ
はじめまして、どうぞお願いします。
มันไม่โหวตมันมีเงื่อนไขว่าต้องได้
โอ้ฝากตัวอย่างเดียวได้แค่นี้
อ๋อไม่ต้อง
ได้แค่นี้อยู่
รอบนี้เนาะรอบ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ได้แค่นี้อยู่
ราชการเนาะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แต่รอบลงมติต้อง
โอ้ทักทายมาได้ครับผมพยายามอ่านนะครับมันเลื่อนคอมเมนต์ไม่ค่อยขึ้น
ไม่ต้อง 84 คนไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
วาระสาม
ไม่เกี่ยว
น่าเศร้านะครับเพื่อนๆฝั่งพรรคเพื่อไทยก็มากันเยอะนะฝั่งฝ่ายค้านรัฐบาลก็มาครับประชาธิปัตย์อะไรก็มานะ
วาระสามก็มี
ภูมิใจไทยก็มานะครับ
เขามาแก้รัฐธรรมนูญ
หนักเลย อ๋อมาทางนี้หน่อย อ้าวผมก็บอกแล้วละมาหมดครับพี่ๆเพื่อไทยนะโหอันนี้มาไกลนะ เขายังมากันหมดไม่ ยังอุตส่าห์เสียเวลาหาเสียงนะ ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ยท่านธนากรนะครับอ๋อสุดยอดเลยมาตั้งแต่กี่โมงครับพี่8:30 9 โมง มันต้องถึงกี่โมงมันถึงจะได้อะมัน ถ้ามันเกินเที่ยงอันนี้มันคือต้องรอมันไม่มีเวลาจำกัดเหรอ อ้าว โอ้ ต้องรอถึงพรุ่งนี้ไหมเนี่ยเนาะนะก็นะครับก็ฝากเนี่ยเราต้องไปกระจายข่าวนะเราเป็นผู้แทนเนี่ยว่าสวเนี่ย ต้องเลิกแล้ว <laughs> สภาเดียวเถอะนะ โอ้แต่ดูวังเวงครับเปลืองค่าแอร์มาก นะดีแล้วเนี่ยวันนี้ไม่มีนักเรียนอะไรมาดูด้านบนครับจริงๆถ้าใครอยากมาสภามาดูด้านบนได้นะทำเรื่องที่สักฝ่ายผมไม่แน่ใจเมื่อวานก็เจอเด็กนักเรียนมาครับครูบาอาจารย์ท่านใดก็ พา นักเรียนมาทัศนศึกษาได้นะครับ ก็ แล้วก็จะมีเหมือนเจ้าที่พาทัวร์สภาประมาณนี้ ที่ฝ่ายอะไรที่มันแบบ ที่เขาแบบพาทัวร์แบบให้ติดต่อ นักเรียนมา สำนักประชาสัมพันธ์นะครับเนี่ยมาก็จะไปเนี่ยมีเข้ามาดูประชุมด้านบนนะครับคือหลักการเนี่ยสภาเนี่ยมันคือประชาชนมา ดูได้อยู่แล้วแหละด้วยหลักการนะจริงๆมันใครมันเหมือนศาลน่ะใช่ไหมมันเหมือนศาล ที่แบบพิจารณาคดีแบบเปิดเผยอะสภามันก็เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วเนาะแล้วก็เขาก็ทำมาให้นะ วันหลังนะแต่วันนี้ก็ดูไลฟ์ผมไปก่อนแล้วกันนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วยครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไลฟ์ไปก่อนเดี๋ยวจริงๆผมก็มีงานต้องเคลียร์นะครับเนี่ยก็
คือตอนนี้ประธานยังไม่ขึ้นมาเลย
ถามว่าสสไม่ได้ประชุมสภาทำอะไรนี่วิเคราะห์คะแนนนะครับสสเพียว ใช่ไหม
แบ่งเขตใหม่เขต
วิเคราะห์คะแนนให้แฟนนะครับคุณจีนนะครับทำอยู่เขตเดียวเลยโอ้ ปาร์ตี้ลิสต์ทำอยู่เขตเดียวเลยคนเนี้ย
อ๋อ ไม่ไหว
โอ้ไม่ไหว
ใช้เวลาราชการเนี่ย
ใช้เวลาราชการ
ปฏิบัติหน้าที่
ไม่ช่วยคนอื่นเลย
ทำอะไรพี่
สสเอิร์ธว่าไงครับสสเอิร์ธ
ว่ายังไงครับ
วันนี้ยังไงฮะ
ก็2 ชั่วโมงแล้วฮะก็ไปเรื่อยๆรอกินข้าวมั้งคะถ้างั้น
เรากินข้าว
เขาคงจะรอกินข้าวก่อนแล้วเขาค่อยมา
อ๋อ อ๋ออ๋อ นี่คือหลอกให้เรามา
ไม่มาแต่เช้าเลยไม่ได้ไปไหนเลย
เพราะว่าอาจจะเป็นสไตล์จี้ของ